สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกพี่น้องเอาคลิปนี้มาดูงานจมครับเอาเด็กน้อยตัวดำก็จมนะเด็กกล้าก็จมครับงานจมพี่น้องงานจมเอาเรียบร้อยครับ หน้าฝนครับลำบากเลยแตมาดูฝั่งนี้จะให้ลานบองไทยดึงครับชุบหายล้อหนะ้า <c oughs> โอ้อยังยับเลยพี่น้องยังไงนี่เเ <c oughs> ทหินครับเทหิน โอ้โหรถผู้จัดการเร่งกันนะนี่จมหมูครับจมหมูเยียบโอ้โอ้เร่งแรงครับะฮะ,ะอย่ <c oughs> านะเอา้าลากคันะนะี <c oughs> ้ตนะ่อ <c oughs>

เอ๊ะข้ารถยังกระจอกแท้เด็กหน่อยไหมเบิ้งขัาม,มาจมไหมคุณประถือกันส้นหมอพี่ฮะแมนบอฝนก็ตกครับพี่น้องตอนนี้ณตอนนี้ลงมาอย่างไอ้ดึงแล้วไปเดี๋ยว ว้าวว้าวโอ้โอ้โออออเอาเด็กอยครับ <c oughs> <c oughs> โอ้หน้าฝนนี่เลี้ยวสุม 5, ส่มให้สุ่มห้าุ่มหกไม่ได้เด็ติดลมครับ จะเนเรอย่ติดลมกลางดงมันพลังด้วนี่พลังดูพลัง้ไปแล้วโอเวอร์แรงรถ แต่คุณขับอะแรงกว่ารถเหลือเหลือเหลือคันเดียวไม่ติดวิ่ง<อ>สี4น<ล>ะคันนี้หนหเหล,ลือ,อ <laughs> เหลือนะแรงค่ง จมอีกแล้วครับรนาเหาน,น,าน,านักเรกดีรถเกรดก็จมนะครับพี่นอ้องเมื่อกี้เอาตอนนี้ลานบองไทยก็จมแล้วน่าจะเป็นร้อนหน้านะดูอ่ะช่วยกันครับหน้าฝน ดึงคนละครั้งตอนนี้ก็ฝนตกครับอยู่ในป่ายางดูเด็กน้อยดากดำ เดี๋ยวเอาเอาลมให้ในห้างก่อนทำหน้างมันจะร้องไห้เลยอเ Hello, <baby. S 2> อาล้มเลยพี่เราจะไปแล้ว <c oughs> ในห้างมอมแมมเหมือนลูกเป็ดตกน้ำเลยครับรถ <c oughs> นั่งป่ะ <c oughs> <c oughs> งานนี้ถอยยาวไปแล้ว ฮะ <Huh? S 2> ไม่ยาวก็ตกทางนี่เหรงไม่ยาวก็ตกทางไอ้เรากระเซียนน่ะอยากผ่อเซียนตก้างบ่พี่น้องนี่เซียนเซียนเนี่ยเซียงเลียงนี่ดอกเซียนมีแต่เสียงเลียงถอยยาวครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันนะ